สัญญา แต่ก็มาช้าหน่อยออกเมื่อวานใช่ไหมชุด XCBT 01-1 และ-2 ออกอย่างละ 2 แบบก็เป็น 4 แบบในวันเดียวกัน นี่ชุดนี้อย่างเช่นนี้ XCBT 01-1 มี 2 ขีด -1 -2 ไอ01 มี 2 ขีด XCBT 02 มี 2 ขีด -1 และ-2 เดี๋ยวพี่จะมาแกะเห็นที่เนี่ยนี่นะ พี่แกะมาแล้วเนี่ย อย่างละตั้นนี่ตรงนี้ ไอ้มีรอยแยกหน่อย มีรอยแยกหน่อย เดี๋ยวงงไหม เมื่อกี้ตอนทำไม่แยกนะครับ เอ๊ะเริ่มงงแล้วเว้ย อันนี้มันพอดีวะ
อันนี้แถวนี้ผิดแถวนี้ผิดแถวนี้ผิด
1 2 3 4
แถวนี้ผิดแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เฮ้ย อย่างนี้
อ่า
หน้ามันเหมือนกัน อันนี้พี่วางไว้แถวละ5เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 4 5 20 20 21 22 23 24 จะแกะ สีก็เรียกเป็นสีแล้วกันนะ จะแกะแบบละ24 ก็คือ1ลังเนี่ย หรือ1ตั้น1ตั้น1ลังเนี่ยจะมีอยู่24 ชิ้น เดี๋ยวแล้วพี่จะแกะดูข้างหลังคือ เราจะมาสุ่มดูหลังกล่องดูว่า มันได้อะไรบ้าง เห็นบอกมีตัวรับ เราจะมาดูด้วยว่า4ตั้นเนี่ย หรือ4ลังจะได้ไหมอ๋อวันนั้นเมื่อวานพี่ลงคลิปไป ผิด นี่ อ่ะ
จะเอ๋
วันนั้นอ่าน skill ว่าไง เปลี่ยน skill ตัวไหนดีฮิว
เจตรง overkill
เปลี่ยน skill Overkill นะครับ
เขาพิมพ์มาผิดนะครับผม
Overkill เนี่ยเขาบอกว่าจ่าย1 gauge ทิ้งการ์ดจากมือเรา1ใบ ในระหว่างช่วง Attack Phase ของคู่แข่งยกเลิกความสามารถของ เดี๋ยวมันไม่รู้จักโฟกัสของการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งและทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง
เปลี่ยน
อัน
เป็นหมดยัง
เปลี่ยนเป็นเลือกได้แค่ใบเดียว
ถูกต้องครับผมยกเลิกใบเดียวแล้วก็ทำลายใบเดียวนะ
เปลี่ยนไปได้ ทำลายแค่ใบเดียว
ทางไหนประกาศมา เรามีที่มาไหม
เขา ผมไปดูมาจากเว็บอังกฤษครับผม
แล้วไทยประกาศว่าเปลี่ยนยัง
ยังครับตอนนี้
อ๋อ
แต่เขาพิมพ์มาผิดคือเขาคุยกันแล้ว
ไทยยังไม่ประกาศว่าเปลี่ยนนะ แต่ว่าคาดว่าเดี๋ยวคงจะประกาศ เราบอกกันไว้ก่อน แต่ตอนนี้จะเล่นตามการ์ดหรือจะเล่นตามอังกฤษล่ะ เอาไงอะ
ตอนนี้ก็ผมว่าก็ต้องตามการ์ดไปก่อน
ตามการ์ดนะครับพี่น้องรอไทยบัดดี้ประกาศนะ รอไทยบัดดี้ประกาศนะเดี๋ยวเราไปดูกันไหม เราเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะเริ่ม นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะรีวิวข้างหลังกล่องว่าเป็นยังไง ก่อนจะรีวิวมาดูนี่ก่อนเลย สิ่งที่น่าสนใจเปล่าก็ไม่รู้นี่ สมมติดูคลิปคลิปนี้ที่เปิดนี่คือรีวิว พอดีเลยคลิปนี้พี่รีวิวของเมื่อวานไว้ X CBT 01-2 -1กับ-2อันนี้ถ้าอยากซื้อของพี่นะครับทาง Shopee หรือ Lazada เห็นพี่ขยับไหมครับนิ้วโป้งกันเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นสามเหลี่ยมไหมคลิกไปปึ๊บนี่จะมีลิงก์แรกก็คือ เป็นลิงก์ที่ Shopee นะครับเป็นร้านพี่ใน Shopee ลิงก์ที่2ก็คือลิงก์พี่ใน Lazada เข้าไปดู แล้วก็ซื้อของกันแต่ถ้าเกิดซื้อของไม่เป็นเลยหรือว่าอะไรยังไงหรือจะสอบถามพี่ก่อนก็ลิงก์ที่3นะครับเป็นเพจพี่มาพูดคุยกันได้ส่วนลิงก์ที่4เนี่ยเป็นวิธีสมัครแล้วก็ซื้อของทาง Shopee มาเลยดีกว่า มาฮิว24 deck แกะมาเลยรูดมาเลยแล้วพี่จะมาลุ้นหน้าจอ โอ้โหกรอบทองมาเลย
อุ้ย อุ้ยได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่
โอ้ยได้เหลือเกินได้เหลือเกิน
โอ้ย
ได้อยู่
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่
ปัง
ไม่เอาได้อยู่
เอาอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอาบิเกล
ได้สองแล้ว
ได้
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ต่อไป
ไม่เอาอาบิเกลนะ
เอ้ยเฮ้ยเขาว่ามีตัวรับใช่ไหมต้า
ใช่ครับผม
ตัวรับนี่ขีดหนึ่งขีดสองคนแยกกันป่ะหรือว่ายังไง
ก็แยกครับ
รู้ไหมจำได้ไหม
จำได้ครับมันเป็นเวท
เออมันอยู่ในกล่องไหน
อยู่ทั้งสองกล่องเลยครับ
มีสองแบบ
นี่รู้ต้อง มันรวมทั้งสี่กล่องเนี่ยมีสองแบบครับ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ่ะ
อะไรเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว
อ๋อไอฮิวมันเอานี่ไว้ข้างหน้า อ่ะ เฮ้ยตัว work ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ก็พอได้ครับพอได้
ทุกอย่างนี่ในกล่องมีหมดแล้วเกือบหมดเลยใช่ป่ะ
ครับผม
เอาแล้วเปิดดูทำไมเนี่ย
ไม่จำไม่ได้ว่าดูไปยัง
โอ้มันลุ้นก่อนได้ไงเอ้ยกลับหัวกลับหำเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะมาส่งมากลับหำเฮ้ย
อันนี้เป็นแบบบัตรแดงนะ
อ๋อบัตรแดงบัตรแดงเฮ้ยได้
บัตรแดงขอบทองดีกว่าครับขอบทองขอบทอง
เฮ้ยขอบทองเว้ย
เฮ้ยโหจากไหน
work ไหมตัวเนี้ย
work ครับ work work
อ๋อเหรอ
work ครับ
เอารับหน่อยรับหน่อย เอา
ปึ๊บ
เอ้ย
อืม
โอ้โห
อาบิเกล
อยู่
ตัวไหนเจ๋งสุดเนี่ยเท่าที่ได้มาเนี่ยถ้าไม่นับตัวพิเศษเนี่ย
ได้
ก็น่าจะ
บัตรไหม
บัตรครับบัตรขอบทอง
เอ้ยโหบัตรแดง
ขอบทองอย่างเงี้ย
บัตรแดงบัตรแดงเฮ้ยถ้าเกิดตัวพิเศษนี่สีอะไรวะ
สีแดงครับในชุดนี้
สีแดงใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ย
อืม
แดงแดง
เฮ้ย
เอ้าวางนี่ลืมเออ
แดงแล้วไหมอืม
แดงมาเลยเฮ้ยอะไรวะติดกันเลยเว้ย บัตรแดงติดกันเลยอ่ะ
อืม
อึ๊ส
บัตรขอบทองครับ
มาแล้วเว้ย ได้เยอะแล้วเว้ย
ขอบทองเห็นไหม
ไปแป๊บ
อืม
เฮ้ย
ว้าขอบทองอีกแล้ว
เฮ้ยมันต้องมีแดงกันบ้างดิ
<laughs> บัตรแดงครับบัตรแดง
เฮ้ยมันต้องมีด้วยว่าโอ้โหไม่ใช่ละ
สีฟ้า
เฮ้ยตัวนี้สวยเหมือนกันเว้ยเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยชุดที่ทำสวยอะ
ขอบทองครับขอบทอง
นี่ดูดิเฮ้ยตัวนี้แม่งสวยว่ะ ชอบเลยอะโอ้ยเฉียบเข่ง โอ้คำนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วเฉียบเข่งเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
อื้อหือ
แดง
บัตรแดง นี่เหมือนมารอลุ้นการรับอย่างเดียว
รับนี่คือรับซื้อหรือว่าความลับ
เปล่าการความลับ
ความลับใช่ความลับ มา เดี๋ยวพี่จะสรุปอีกทีนะตอนท้ายได้อะไรเรามาลุ้นกันก่อนแหมบอกสวยนี่มายาวเลยเว้ย ต้องบอกว่าตัวรับสวยจริงๆเผื่อจะมา
เฮ้ย
ขอบทอง
อ๋อจากไหนขอบทอง
ถ้าทางจะ work นะตัวเนี้ย มันมีคนกระโดดเหยงๆเหยงๆอยู่ข้างๆพี่เนี่ย แต่มันเราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร เอ้ยแดงอย่างนี้มัน
บัตร
เฮ้ยบัตรแดง
บัตรแดง
ไอหิว มันต้องแดงเรื่อยๆนี่มาอีกแล้ว ต้องแดงเรื่อยๆต้องมีสักแดงหนึ่งอะที่ใช่ คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่
มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
อ่ะเฮ้ย
มาสองอันสุดท้าย เฮ้ยแดงเว้ย
อื
บัตรแดง
ม ครับ
เฮ้ยตั้นนี้นะเว้ยเฮ้ย
วัดเลย
อยู่ที่เองเลยนะเว้ย
ไหนดูขอบดูขอบ
ใบสุดท้ายเว้ย สี
แดงไหม
ทอง เออ
อ๋อ
ๆบัตรขอบทอง
วัดขอบทอง
เซ็งเลย อ่ะ หมดไปสำหรับ
01-1
XCB 01-1 เดี๋ยวเราไปต่อที่ขีด2กันครับ ต่อไปตั้นต่อไปหรือว่าลังต่อไป XCB 01-2 มา24 กล่องได้อะไรมั่ง เดี๋ยวพี่ขอนั่งก่อนไว้เมื่อยเอามานั่งเรียบร้อย อันนี้แกะไว้แล้วใช่ไหมดูสิไอฮิวแอบดูไปยังก็ไม่รู้ สีอะไร
แดงแดงไหม แดงไหมอืม
โอ้โหสีทอง สีทองเวลาหิวไม่ใช่นะสีฟ้า นะ
อืม
เฮ้ยแดงเว้ย
อืม เห็นไซส์
บัตโทเอ้ย
เห็นไซส์ก็รู้แล้วครับเห็นไซส์ก็รู้แล้ว
บัตโทใครชอบพูดแบบนี้วะ แดงให้เสียว เฮ้ยจะบอกนะว่าแกะมา2ตันจะไม่ได้ตัว พิเศษเนี่ย
ใจร้ายจังเลย
เอาเก็บไปน้องฮิว เฮ้ยโอ้โห ไม่สนตัวอื่นแล้วโอ้โหเฮ้ยตัวนี้ work ไหม
ก็ได้ครับถ้าไปเทียบกับใบรับก็อาจจะเป็นดีที่สุดในกล่องเลยใบนี้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
เอาแล้วมีดี
เป็นบาบัตดาโกรอยัล
เฮ้ยเมื่อกี้เราได้ป่าววะตัวเนี้ยขีดแรกอะฮิว
ได้
ได้ใช่ไหม เอาละเราได้ตัวดีที่สุดแล้วที่ตามบอกไว้ไม่รู้จริงเปล่านะ เรามาดูตัวแดงกัน
อืม อันนี้ก็ลองลงมา
ตัว นี้มิสเตอร์เพมบอกว่าดีมิสเตอร์เพมชอบ
พี่นักรบเล่มใหม่ออกมายัง
เรารู้กันนะครับว่ามิสเตอร์เพมเป็นใคร
ยังใช่ไหม
ต่อไป เฮ้ยม่วงปื๊ดมาเลยมิสเตอร์เพมเรียกมิสเตอร์เพม ชอบแล้วเกินมาเยอะเลยเฮ้ยแต่ตัวนี้น่าจะ work นะ
work ลองจากไอ้เมื่อกี้นี้
เหรอ
ใช่
ต่อไป เฮ้ยไอเห็นมิสเตอร์เพมมันกระโดดกระโดดพี่ก็ไม่ได้มองพี่มองข้างนอกอยู่
แป๊บนึงนะสามใบติดเลยเหรอ
ไอ้มิสเตอร์เพมเรียกมามิสเตอร์เพม
สามใบติด
3ใบมีขั้นใบเป็น4นะครับ5ใบได้เป็น4ไอ้มิสเตอร์เพม
ใบ ใบที่สี่หรือเปล่า
ไอ้
ไม่ใช่ อาบิเกล
อะไรเนี่ยตั้นจะตั้นครึ่งแล้วไม่ออกเหรอเฮ้ย
อื
เอ้ย
ม มาหน่อยครับใจร้ายจังเลย
โอ้ยอยากจะเห็นกับตา เมื่อวานร้านพี่ออกไปใบหนึ่งพี่บอกให้ ไอ้มิสเตอร์เพมเนี่ยแหละมันได้ไป เราต้องเรียกมิสเตอร์เพมนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเรียก เราต้องเป็นช่องผู้ใหญ่นะครับ อึสโน
ช่องหนังผู้ใหญ่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเคโอเค
ปะโท เฮ้ยแดงหน่อย
โอ้โหขอบทองอีกแล้ว
อึส เอาเฮียกับหัวกับหำเฮียมแล้วเฮียมแล้วใช้คำว่าเฮียมนะครับ
ใจเย็น
ไปจัดไอ้ฮิว เดี๋ยวพวกนี้พี่จะมาแตก deck นะครับพี่มาแยก world แล้วขายนะครับเตรียมติดตามพี่ใน Shopee และ Lazada
นี่กล่องนี้ยังไม่มีแดงเลยใช่ไหมครับเนี่ยมีแล้ว
บัตรแดงได้แล้วได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยว พวกหลังกล่องเนี่ยพวกที่สุ่มได้พี่ก็จะไปขายใน Shopee กับ Lazada นะครับ แต่ว่าใครที่ซื้อกล่องพี่แบบนี้ใน Shopee หรือ Lazada ไม่ต้องห่วงนะครับมีหลังกล่องแน่นอนพี่ไม่ยุ่งเลยครับ พี่จะแกะที่พี่เอามาขายเนี่ยครับ ถ้ามันเกินพี่ก็แกะอีกตั้นหนึ่งอะไรแบบนี้ลุยเลยพี่แกะทีละตั้นเลยอะ ไอ้มันหลุดเฟรม หมดยังเนี่ยที่เอามาตรงเนี้ย นี่ดูยังวะ
น่าจะยังอันนี้
เรื่องความมีระเบียบนี่เป็นเลือดเป็นเลิศแล้วเกินไอฮิวเนี่ย ไอ้
อื
เฮ้ย
ม
อะไรวะเนี่ยสีแดงมันหลอก เฮ้ยเปลี่ยนข้างดูเว้ยมันเห็นไซส์เว้ยไอตามันเห็นไซส์มันบอกเว้ย
ใช่ไม่เห็นใจ
มาอีกแล้วไอ้มิสเตอร์เพม ตาลองบอกแทนมิสเตอร์เพมดิว่าทำไมมันถึงชอบตัวเนี้ย
ว่า ก็มันเล่นครับ
อ๋อมันเล่นแค่นั้นเองใช่ไหม
มันเล่นครับมันเล่น
ไม่อันนี้กล่องแจ็คไนท์จริงๆนะเนี่ยแต่แจ็คไนท์อย่างเดียวเลย
เอ อ
เฮ้ยแดงเว้ยเฮ้ย
ไม่ครับไม่เห็นขอบทอง
ไม่ใช่แดงเว้ย เอาขอบทอง
ขอบทองก็รู้แล้ว มาเถอะ
เฮ้ยจะครบจะ2ตันแล้วนะเว้ย
อยากเห็น
เอาฮิวไปเก็บหน่อย จะ2ตันแล้วนะครับพี่น้อง
สุ่มด้านนั้นเห็นไซส์
เฮ้ย เฮ้ย4ตันมันจะไม่ให้อะไรเราเลยเหรอเนี่ย
สองครับสอง
ตอนนี้2อยู่
เอาสองสองพูดผิด
แดงเนี่ย
มาอยากได้แดง
ผมว่าแดง3 ใบติด สีแดงต้องมาแล้ว
นี่แหละ ทองแป๊ดมาเลยอดแดกมันต้องไม่ทองใช่ไหม มันต้องไม่ขอบทองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมันจะเป็นขอบแดงเลยอันนี้
ไอ้มิสเตอร์เพมันได้ไปเมื่อวานนี้
ไม่ครับคนละใบคนละใบ
เอาคนละใบเหรอ
ผมได้ของ02
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เดี๋ยว2ตันนี่ โอ้โห
เมื่อกี้เห็นทองงงเลย
สุดท้าย สุดท้าย กล่องสุดท้ายของตั้นสองตั้นนะครับขีด1ขีด2รวมกันมันจะมีตัวพิเศษอย่างที่ มิสเตอร์ เอสมิสเตอร์เอสตัวย่อคือ S เขาว่าไว้ ไม่เปิดดีกว่าอันสุดท้ายเก็บไว้เอ้ย
โอ้โห
ทองอดแดกเลย
โอ้โหมิสเตอร์เพม
โอ้ action
มิสเตอร์เพม
โถเฟงเบยไม่เป็นไร2ตั้นแรกไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูตั้นที่3ว่า XCB 01 XCB 01ขีด
SCBT
02 XCBT 02-1 จะมาไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
กรีด
อ้าวต่อไปนะครับนี่เลย XCBT 02-1 นี่เลยมาลองดูกัน เดี๋ยว ไอ้ต้ามาช่วยเปิดเดี๋ยวมา
ได้ครับ
นั่งฝั่งนี้ก็ได้
นี่ก็
พอเสร็จแล้วก็พอสปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วเรียกพี่แล้วกันตอนนี้ เอาไปลุ้นเลย
ปึ๊บมาครับ
ยังกดได้ยัง
กล่องแรก
ลุ้นหน่อยลุ้นแบบ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว ชึบ
เฮ้ยเจ้า โอ้
ปึ๊บโอ้โลกลาย ชึบ
เอาอะไรนะกินเนี่ย
เอากลับไป
ป๊อปปี้
เพมมาเนี่ยเพม
มิสเตอร์เพม
ส่วนพี่ใช้ตัวไหนวะ
นะครับกล่องที่สอง
รวมกันปะ
หุยโอ้เคลออสบัสนะครับเก่งนะ
ใช้ตัวไหนบ้าง
ใบนี้
เก่งนะใบนี้
คาตันเนียนในหายากครับมีให้ดูตัวอย่างไหม
<laughs> มีการ์ดม่วงครับอยู่ที่เอพีเอ็ม
มาเล่นได้เลยฮะ
นี่ครับ เคลออสบัสอีกแล้ว
แล้วถ้าจะเสริมมันอีกอยู่ที่ไหน
ขยันมาจัง
อ๋อ 03
โลกร้าย
สายใหม่ครับที่เก่งในช่วงนี้
ตัวนี้ก็เล่นได้ฮะ
เขาเรียก deck ตามกระแสนะครับช่วงนี้ deck โควิด
ใช่ ใช่ครับโควิดนี่มาอีกแล้วโควิดแป๊บนึงนะนี่เรา
มาเยอะจังพวกนี้
วางไว้นี่ได้ไหม
วาง เถอะ
อ๋อนี่สี่นี่สี่นี่
ฮึบ
แล้วมันได้เวอร์อื่นด้วยนี่ใช่ไหม
เอ้ยโอ้อันนี้เป็นเซนโพลีซอสนะแต่ว่าเป็นของเคออสนะ
ไม่ใช่เซนโฮลี่ชื่อเดวิลมั้งอะไรประมาณนี้
<laughs> มันชื่ออะไรนะ เดมอนเคออสซอส
อ๋อเดมอน
ฮึบ อุ้ยสีเขียวฮะน่ากินจริงๆ
หลกลายครับ
เฮ้ยตัวนั้นอ๋อขีด2
เฮ้ยสวยนะไปนี้
ไม่ครับผมชอบขอบทองมากกว่าครับ
เอาอะไรดีครับ
มาอีกแล้วขอบทอง
โอ้โถครับ โอ้โถ
เดมอนซอสอีกแล้ว ปึ๊บ
นี่เลย
ใบที่หายากนะครับในบล็อกนี้ดูก่อน
129 ทั้งหมดแล้วอะไรนะ119
ปุ๊บ ยอดบัตรนะครับ เอาไว้นี่
ใบที่หายากในบล็อกนี้ครับเป็นใบนี้มีคนเปิดได้ที่ร้าน
อ่ะ ว้าวนั่นก็คือที่พี่พงศ์บอกครับของมิสเตอร์เพมฮะ
ของพี่เตอร์เพมครับ
ครับผม ไม่ต้องพูดออกมานะครับมิสเตอร์เพม
ไหนยืมหน่อยขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
มิสเตอร์เพมเรียกมิสเตอร์เพม
เรียกพี่เรียกน้องเรียกพี่เรียกน้อง
ฮึบ
เรียกพี่เรียกน้อง
อ๋อ
อย่าเรียกเขาว่าน้องดิใช้มิสเตอร์
อ๋อเรียกพี่เรียกน้อง
มิสเตอร์เรียกมิสเตอร์
กูเรียกมาตั้งนานดิ
อุ้มใช่ไหมเมื่อกี้
อันไหนนะสีเขียวกี่กล่อง
เรียกพี่เรียกน้องเรียกพี่เรียกน้อง
เอามาคำว่าน้อย มึงจะเรียกไปไหนฮิว
ฮึบ
มันAI มันจับคำตรวจเนี่ย
เดมอนซอส มาอีกแล้ว
กูไม่ได้พูดสักคำเลยคำนี้ ตั้งหลายคลิปแล้วพูดทำไมวะ
อุ้ย
ทีเดียวมีเรื่องเลย
อันนี้ก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะจากที่ผมเปิดมานี่
ใส่ถุงไหม
1000 <laughs> ขอบทอง
119 คูณ 4เป็น 476 บาท
ตอนนี้ยังไม่ครบเลยฮะ บอกได้เลย ปึ๊บ
เป็นสีเขียวนะครับ
เอาซองใส่ได้ไหม 15 บาท
รู้สึกว่าโรคร้ายจะมาเยอะนะ <laughs> จะมาเยอะจริงๆหุ้ยม่วงไม่ใช่อุ้ย
เอากี่แพ็คแพ็คนึง75 ซอง ทั้งหมดนี้
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
อันนี้
เป็นบัตเคียส
476 3แพ็คเป็น45
อะไรไหม
เดมอนซอน
อันนี้
เดมอนมันจะไม่ออกจริงๆคนนี่
ชุบ
มากันรัวๆ
double kill นี่เหลืออีกเท่าไหร่นะ1 2 3 4เหลือ4อันสุดท้ายนะครับ
6 6 4 5
ปึ๊บ
221 บาท
โลกร้าย
โคโรนา
521 บาท
คิออสบัต
เอา3 อัน
อันนี้กล่องที่ 2ไม่กล่องสุดเกือบกล่องสุดท้ายแล้ว
521
เดมอนซอน
เดมอน
มากล่องสุดท้าย
อันนี้กล่องสุดท้ายนะครับของตั้นนี้เหลือตั้นหนึ่ง
มา เปิดลุ้น ม่วงไหม หุย โอ้แต่มีมอม้ามาแล้วมอนสเตอร์
มา
โอเคครับก็หมดไปกับสำหรับXCBT
นะแค่สแตทเปิดรอบหน้าแวะมาใหม่
02-1 ใช่ไหม
ถูกต้อง
24 กล่อง นะครับต่อไปก็เป็นขีด2
อ้าวต่อไปตั้นสุดท้าย XCBT 02-2 เราจะได้ตัวพิเศษไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะสรุปอีกทีนะว่าตอนท้ายเนี่ยมีอะไรว่ามันได้อะไรบ้างเอามา เลย มาลุ้นนะครับ
อันนั้นจะเห็นไซส์นะฝั่งนั้นเห็นไซส์
ขึ้นมาอันแรกเลยโอ้เห็นซ้ายเว้ย
ไม่ได้
ขึ้นมาอันแรกเลยดีกว่า
สีม่วง
เอ้ย
ไม่ใช่
เหมือนแล้วเอ้ยทำไมวะกูเสียวเลยพี่ละเสียวเลย ต่อไป ยังไม่ลุ้นเลยคือทำไม
ม่วงไหม
โอ้โหเหลืองอลามชาง
อุ้ยแต่อันนี้ออกยากไอ้ one thousand อ่ะเมื่อกี้ก็ออกใบเดียวจากทั้งหมด
เอาเหรอ
one thousand
ก็บอกแล้ว one thousand เนี่ย1 ใน 100ไม่ใช่ one in 1000 สีแดง
thousand 1,000ครับ
โอ้โห thousand นี่วะ1,000ว่ะกี้คุยมันเขียน100ว่ะ ตัวไหนวะ
1,000นั่นแหละไอ้ตัวนั้น
อ๋อ thousand แปลว่าพันด้วยผมพี่ลืมเว้ยอ่ะ ส่งมาให้พี่ฮิวหน่อยมิสเตอร์เพม นี่คือดูมืออันใหญ่โตมโหฬารของมิสเตอร์เพม นี่
มือโดเรมอน
มือมิสเตอร์เพมนี่มือใหญ่โตมโหฬาร มือใหญ่นะครับเป็นมือผู้ใหญ่
เดอะเพมเดอะเพม
เราไม่อยากจะเป็นเราอยากจะคอมเมนต์นะครับเรากลัว AI มันจับ เราก็เลยบอกว่าเขาคือ ผู้ใหญ่โอ้โหทองอีกแล้ว ชี้อะไรเนี่ย อะไรมิสเตอร์เพม
มันกับหัวกับหัวกับหำ
ไป
โอ้ Demon Sword นี่ออกอย่างบ่อย
อะไรเนี่ยขอสักใบได้ไหมเนี่ย
ม่วง อืมอุ้ยอุ้ยมาสองใบแล้ว
มีใครบอกหายากเขามาให้เต็มเลยตอนนี้
ไหนเท้าสั้นอะไรไหนอะไรเจ้า
เมื่อกี้ไอ้นั่นเมื่อกี้แค่อันเดียว
มาอีกสักหน่อยดิ โอ้โหขอบทองมาเว้ย
ไอ้นี่มาจังเลยเนี่ย รวมกันแล้วเอาไปแลกไอ้นั่นได้ไหมไอ้เวทมนต์ เฮ้ย
อึ๊บ ม่วงมาเชียว มันต้องสีอะไรนะ
สีม่วงครับอย่างนี้
เอาม่วงเนี่ยโอ้โหเราทำไมเราไม่เสียววะ
ม่วง
เลยฟรีเลย
ม่วงไหมครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินขอบ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่หลอกหลอกหลอกอึสแหม
เฮ้ย เฮ้ย
ลองโอ้
ตกใจเลยเป็นดาวออกมา
ลองโอ้กันหมดเลยไหมพี่แอบสับข้างล่างไว้ไปหลอกมัน โอ้โหลุงมาเลย
สีเขียว
นึกว่าลุงนึกว่าลุง
โรคร้ายครับโรคร้าย
โอ้สวยดีเว้ยโลกร้ายเนี่ย
โควิด
อันนี้ดูยังเนี่ย
อย่างอยู่ตรงวางเรียงตรงนู้นแล้วอะ
ลองดูสิ ไงแล้วเนี่ยดูยัง
ยัง
โอเค เฮ้ย อับดุลม่วง
ม่วง
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า มันคือตัวไหนเพราะว่าเมื่อวานมีเด็ก ว้าวเด็กเลยมันมีมิสเตอร์เพมได้ไปนะครับ
ให้ดูไปแล้ว
เอาให้ดูไปแล้วเหรอ
ให้ดูไปแล้ว
โอ้อะไรวะ
ให้ดูอีกรอบก็ได้ครับไม่เป็นไร
อะไรวะเนี่ยแอบไปขายของหน่อยเดียว บอกอย่าเพิ่งโชว์เดี๋ยวเราก็ได้เองเดี๋ยวเอ้ย
ขอบทองสวยมากครับ
เฮ้ยมองมาโอ้โห
นี่ไง Demon Sword
เยอะจริง
เป็นเพื่อนกับแจ็คไนท์ใช่ไหมเนี่ยตัว
มา อับดุลเอ้ย อ๋อยังไม่เอาออกเลย
นู่นนู่น
หยิบผิดกองไอ้ยูมันส่งให้แล้วหยิบผิดกองเฮ้ย
โอ้โห Demon Sword ไปอีก
เฮ้ย เหมือนมีอะไรบางอย่างเหี่ยมทองเลยวะเว้ยโผล่มาเลยเว้ย
โควิด
มา
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้โอ้โหโชว์ไปแล้วเหรอวะโชว์ไปตอนขีดที่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ของมิสเตอร์เพมนะ อิส จริงๆมันจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะไม่โดน ไอตัวแต่พี่ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับพี่ไม่อยากให้ช่องบิน มิสเตอร์เพมชี้มานะครับยังไม่เปิดนะครับอันเนี้ย อะไรเนี่ย เอ้ยมงเว้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
มันลุ้นจังเลยเนี่ย <laughs> มันลุ้นจังเลย
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเดี๋ยว
ม่วงเถอะ
เฮ้ย โอ้โหเขียวอือมาเลยเว้ย
ม่วงโดน
ยังดีคนเหลืองอ๋อย เฮ้ยแต่อันนี้ขอเหลืองอ๋อยดีกว่าโอ้โหเหลืองอ๋อยจริงๆด้วย
เฮ้ย
เออ
3 ใบ
เท้าสั้นเท้าสั้น one of thousand 1 ใน 1000มา อะไรเนี่ย
อี
เฮ้ย โอ้โห เขียวมาเลยยังไม่ได้จะลุ้นเลย
เฮ้ย
ไอ้อันนี้ต้องสนิทหน่อยเว้ย
กล่องท้าย กล่องท้ายใช่ไหม
กล่องสุดท้ายแล้วครับ กล่องสุดท้าย เราเปิดมา4ตั้น96กล่อง กล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายเราจะมาดูว่าจะได้ตัวพิเศษไหมแล้วเราก็จะไม่เปิดนะครับเราจะปิดคลิปแค่นี้ไม่ใช่เล่นมุกเดิมไม่เอา
ขอบม่วง เฮ้ยขอบม่วงก็พอแล้วเฮ้ยโอ้โห
ไอ้ โอ้โหเสียว เสียวเลยเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนึงนะ
จริง
นี่ก็รู้นะหลังการ์ดใครเนี่ยคนเนี้ย
อันนั้นน่ะคือการแดงครับอันนั้นข้างหลัง
เอาการ์ดมันเนี่ย
เป็นอาร์ตของการแดง
อ๋อนี่ดูเลยนี่
อ๋อ
มันเป็นฟอยล์นะ
ปอยนูน
แล้วมันได้ได้ยังไงวะเนี่ย ไอ้มิสเตอร์เพมเนี่ย มิสเตอร์เพมซื้อไป16กล่องนะครับ นี่ฟอยล์นูนแม่เดี๋ยวให้ดู
เป็นกาโอเป็นกาโอนะครับแต่เป็นกาโอหน้าดำๆนะ
ซูมหน่อย อันนี้พี่ไม่ได้นะนี่มิสเตอร์เพมมันได้ไปเดี๋ยวเราจะมาสรุปดูว่า ได้อะไรไปบ้างสำหรับการเปิดครั้งนี้4 carton นี้นะครับ carton แรกนะครับจาก XCBT 01-1 เราจะได้ตามนี้เลย ชื่อ
ชื่อบัสครับ <laughs> บัสตี6ทีโอโทจำชื่อไม่ได้อ๋อบัสดาโกรอยัลครับ
จะ โอโท ได้มา5ใบแล้วก็บัตแดงก็สั้น
ก็เหมือนกันครับเป็นตัวเดียวกัน
ๆเรียกบัตแดงนะ
แล้วก็
ได้มา7ใบ7แมน7แมน7โถแมน แล้วก็ตัวของมิสเตอร์เพมชื่ออะไรจำได้ไหม ไม่ต้องพูด อาตาว่าชื่ออะไร
Shining Dragon Jack Knight ครับผม
แจ็คไนท์ได้มา3ใบ
อันนี้มาเยอะนะ
ชื่ออะไรอ่านชื่อหน่อย
วังวนทมินที่หมุนกลับข้างอาบิเกลอาร์ซี
โอ้ยชื่อยาวๆ4ตัว4ใบแล้วก็ตัวท้ายที่พี่บอกว่าสวย
มันเดิม ครับผม
มันเป็นคนละ art กันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นมิสเตอร์เพม
มันเป็นเนี่ยคู่นี้เป็นตัวเดียวกันนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
หรือเปล่า
อันนี้
เฮ้ยโอ้โหพี่วางผิดโทษ ไม่นะ มิสเตอร์เพมบอกว่าเขาได้มา5ใบครับตัวนี้ได้มาแค่2แล้วก็ไปหลอกเด็ก น้องเพมไปหลอกเด็กใครก็ไม่รู้เป็นแลกมา อะไรก็ไม่รู้ติงต้องไปโดนเพมหลอกแล้วคนแรกอ่ะดูคลิปได้ก็เรียบร้อย <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู XCBT 01-2 นะครับ อ้าวต่อไปเป็น XCBT 01-2 ก็คือกล่องนี้นี่
อย่าแต่
ที่ต้นคลิปเราแกะมาเราจะสรุปให้ฟัง นี่เลย ตัว
บัตดาโกรอยัล
นี้น่าจะหายากที่สุดนะเปิดมา2ตั้งก็พอจะรู้ตัวนี้น่าจะแพงกว่าเพื่อนนะ
การรับครับการรับ
การรับไม่นับไอ้เหี้ยมันไม่ได้มันรับเกินได้มา3ใบแล้วก็บัตแดงคือย้ำนะนี่คือคู่ตัวนี้คือ ตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
คู่นี้ตัวเดียวกันนะ
ครับผม
แล้วก็
อาบิคิว
เห็นนะพี่เกลตัวนี้ พูดซ้ำนะมิสเตอร์เพมไปแลกกับตัวไหนแลกกับตัวนี้มาเฮ้ยแต่ดูการออกแล้วมิสเตอร์เพมก็ แลกกับตัวไหน
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยทีแรกพี่โนมันแลกกับตัวนี้ ไอ้มิสเตอร์เพมแลกกับตัวนี้เลยเหรอ น้องครับประกาศทางเน็ตเลยครับใครไปแลกกับมันนี่พลาดนะครับ <laughs> พี่นึกว่ามันแลกกับตัวนี้เพราะเห็นมันบอกอยากได้ตัวนี้ตอนแรก โอ้ตัวนี้มาครับ ของสตาร์มา7ใบแล้วก็ art เดียวกันมา5ใบตัวนี้ทั้ง2กล่องนะ ทั้ง XCBT 01-1-2 ตัวนี้ได้น้อยกว่าเพื่อนเลย นั่นน่าจะแพงกว่า โอเคเดี๋ยวไปดู XCBT 02-1 ต่อไปอ้าวกล่องต่อไป ก็เป็น XCBT 02-1 นี่
วันทอสัน
เฮ้ยไอ้วันเท่าสั้นได้ตัวเดียวเองว่ะบล็อกเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ได้มา6ใบชื่อแล้วต้า
อ๋อเดมอนซอส
เฮ้ยแต่มันก็สวยนะพี่ว่าทำสวยดีอ๋อไม่ได้แก้ข่าวเมื่อกี้น้องเพลงเอาไปเกลไป2ใบนะครับ ไม่ใช่ใบเดียวนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิมิสเตอร์เพมไม่นะเรียกผิดมิสเตอร์เพมอันนี้ได้มา6ใบแล้วก็โลกร้ายมาเขียวอือมา5ใบ คู่นี้ เหมือนกันใช่ไหมเป็นตัวเดียวกันนะคนละ art ได้มา3 ใบ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ขอบท้องสวย
แล้วก็สีม่วง เฮ้ยทำไมหัวเราะกันวะต้า2 4 6 มันเจ็บปวดเหรอ
มันแค่น่าเจ็บใจครับ
มันน่าเจ็บใจหรือเจ็บปวด ไอ้มิสเตอร์เพมมันหัวเราะเยาะใหญ่เลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวไปดูบล็อกต่อไป ต่อไปนะครับเป็นตั้งสุดท้ายก็คือ XCBT 02-2 มันจะเหมือนกับขีดหนึ่งอ่ะพี่ลืมบอกไป XCBT 01-1-2 จะหลังกล่องจะเป็นชุดเดียวกันแล้วก็ XCBT 02-2 จะเป็นชุดเดียวกัน เราได้เท้าสั้นมา3เนี่ยตามรูปเนี่ย ต่อไป5ลูกไล่3กับ4เป็น7โอ้โหตัวม่วงที่มิสเตอร์เพมไงตามหัวเราะใส่เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวขายได้เว้ยอย่ามาหัวเราะเยาะกันเว้ย7ใบ อ่ะหมดละคลิปเหนื่อยเลย4อัน ทั้งหมด4ตั้นไม่ได้เลยตัวรับเวรกรรมแต่มันมีจริงๆนะครับใครได้ก็มาโชว์พี่หน่อยไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ